สี่เข้าบรรยากาศมากแอดใช่ไหมแต่มันไม่มีข่าว
ลุกลง
สีแดง
บริษัทเพชร
แดงชนะเรามาลุ้นกันนะเรามาลุ้นกันนะ
อินาเปียสดได้แต้ม
สวัสดี168 คนด้วยนะคะ ตอนนี้ในงานเริ่มจะไม่มีคนแล้วนะ ชนะกับชนะมาเจอ
อินาเปียสดได้แต้ม
ไปครับคุณ พี่โยค่ะ
ลุกลงอินาเปียสดได้แต้ม
ขออนุญาตแอดมินบอกไม่ได้ดึงมันตึงเอง
ลุกลง บริษัทเพชร ลุก
เบอร์8สีดำที่โดนกรรมการบ่นใช่
อินาเปียสดได้แต้ม
เป็นที่รักของกรรมการนะ สงสัยจะหิวกัน <laughs> สีแดงเล่นนิ่งกว่า
อินาเปียสดได้แต้ม
แอดไม่ได้หิวค่ะใช่ มาเจอกับ บอสโกโกวา
อินาเปียสดได้แต้ม
บอสโกโกวา ขอบคุณสำหรับการแชร์ไลฟ์สดมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย
อินาเปียสดได้แต้ม
แชร์ไลฟ์สด มากเลยนะคะขอบคุณมากเลย แอดกินข้าวยังคะตอบตรงๆเลยนะยังไม่ได้กินเลย ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลย
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
ดำเสมอ5 ล้านครับ ใครแพ้ก็ส่งของขวัญให้แอดละกันแอดจะเป็นคนกลางให้เอง
บริษัทเพชร 75 ได้แต้ม อินาเปียสดได้แต้ม
สีดำเข้าสิงทีมแน่นอน ต้องมาลุ้นแล้ว
อินาเปียสดได้แต้ม
ต้องมาลุ้นแล้ว
อินาเปียสด
อะไรกันครับ อะไรกันครับ มันจะแบนแอดไหม
บล็อกดีอินาเปียสดได้แต้ม
บอกแบนด้วย เปลี่ยนจากการแบบว่าใส่ราคาเป็น ของขวัญดีกว่า
บริษัท ลุกออกอินาเปียสดได้แต้ม อินาเปียสดได้แต้ม
มีงอแงนิดหน่อย
บริษัทเพชร 75 ได้แต้ม
ยังอยู่ไหมคะยัง
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม บริษัทเพชร75ได้แต้ม เสีย อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
กลับมาใหม่ครับแอด เสียใจมากเมื่อกี้มันตัดไลน์แอดไปเลยอ่ะ เสียใจมากเมื่อกี้มันตัดไลน์แอดไปเลยอ่ะ
เสีย อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
ถ้ากลับมาแล้วพิมพ์เข้ามาคุยกับแอดมินได้เลยนะ
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
ให้มีของขวัญเหลือๆหรือของขวัญฟรีๆก็สามารถแบบทิ้งไว้ให้แอดมินได้นะแอดหายหิวข้าวเลยนะรู้สึกกังวลมากเลยอ่ะเมื่อกี้ แอดคือเสียงหวานยัง
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
ทิ้ง ไว้ให้แอดมินได้นะ แอดหายหิวข้าวเลยนะรู้สึก กังวลมากเลยอ่ะเมื่อกี้ แอดมากันเยอะแยะเลยค่ะ หาจิบ
บริษัทเพชร 75ได้แต้ม
กาแฟไป เหลือคู่ไหนบ้างครับ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
อยากเห็นหน้าแอดจังต้องไปดูเนาะช่องอื่น ช่องอื่น
ลูกลง
มีหน้าแอดติดไปอยู่
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
แอดครับทุเรียนเชียงรายครับอันนี้เป็นงานอยู่ที่ขอนแก่นค่ะแต่ถามว่าอยู่ที่ไหนอะไร
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
ปกติแล้วแอด ขอบคุณค่ะโอ้หัวใจกลับมาแล้วค่ะ
บริษัทเพชร 75ได้แต้ม
ด้วยนะคะ โมเมย <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ไอหัวใจด้วย
บริษัทเพชร 75ได้แต้ม
ใจไหมเนี่ยมองไหม ฝนไม่ตกหรอ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
5-17
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
เจอทีมชาติใครเขาจะเล่น ใครมีของขวัญส่งให้แอดมินได้เด้อ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
สมทบทุนค่าข้าว
ไล่ ลูกออก
Hello.
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
อย่าพิมพ์ชื่อแอปนะอย่าพิมพ์ชื่อแอป
ลูกลง
ไม่ชำนาญเรื่องนี้เลยตรงๆค่ะแอปยังไม่
ลูกออก
คล่อง
อินาเปี๊ยะสดได้แต้มเกม
ก็เจอกับ โอ้ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ไลฟ์ให้ด้วยนะคะ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
แอดใส่เสื้อน้ำตาลผมยาว รู้ได้ยัง
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
มีอดีตทีมดังครับ ก็จริงๆก็ดังทั้งคู่นะขึ้นไลฟ์ใหม่เหรอครับแอดใช่ค่ะมันตัดไลฟ์ไม่แน่ใจ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม บริษัทเพชร75ได้แต้ม
บอกแล้วอย่าไปดูมันจะผิดหวัง
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
<laughs> แอดสวยครับมองแล้ว
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
แอดอยู่ฝั่งนู้นไม่ค่อยคุยด้วยครับ แอดอยู่ฝั่งนู้นไม่ค่อยคุย แอดเขาไม่อยู่
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
สวัสดีนะคะ
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
ญี่ปุ่นแม่
บริษัทเพชร75 ได้แต้ม
ดีมาก
ลูกออก
เอาได้ไหมแอดตรงข้ามไม่อยู่ สุดท้าย24
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
เห็นยังไงล่ะเห็นอะไรล่ะ
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
เสื้อน้ำตาลนั่งคุยกัน100%
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
เสื้อแอดน้ำตาลอยู่ เอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับกุหลาบมากๆกุหลาบมากๆเลยนะ
บริษัทเพชร 75ได้แต้ม บริษัทเพชร75ได้แต้ม
9-7ค่ะงานอะไรครับเป็นงานกล้วยไม้ฝาบานและของเมืองจากคีรีค่ะ
บริษัทเพชร 75ได้แต้ม บริษัทเพชร75 ได้แต้ม
ครับ เฉลยเลยยอมแล้ว
ลูกลง
ขอเฉลยด้วยครับ
บริษัทเพชร75ได้แต้ม อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
ใช่ค่ะพี่บอสถือว่าเสิร์ฟแบบ เสิร์ฟดีเสิร์ฟชัวร์
ลูกลง
หนาไปค่ะค่อนข้างหนาไปไม่คาดหวังไม่คาดหวังแต่ไม่ผิดหวังบอกงี้ดีกว่า ดูเสร็จแล้วแบบทุกคนคือแบบเอาน้ำเกลือล้างตาเลยนะคะ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
ไหว้พระเลยนะไม่ผิดหวัง งี้ดีกว่า ดูเสร็จแล้วแบบทุกคนคือแบบเอา มาค่ะแต่ว่าไม่ได้ลงหรือยังไงนี่แหละ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
น่าจะทุกคน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะถ้าเข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้นะ ถ้าแบบว่าแอดไม่ไปไกล
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
ก็ดีเช้าวันใหม่ครับแอดสวัสดีนะคะยาวปืนใหญ่มายังครับ เห็นประกาศว่ามาแต่ไม่ยังไม่เห็นคนเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
สวัสดีเช้า
บ
คอนชัยเตะยังคะเตะไปแล้วค่ะเตะไปแล้วหนึ่งรอบ
ริษัทเพชร75ได้แต้ม
แต่ไม่ต้องไปหาตัวช่วยอะไรเลยนะคือแบบว่า งานใจเราว่าง หาหนังสือแค่สวัสดีครับก็คือหลับแล้ว
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
โยค่ะพี่บอสแล้วก็ พี่อู๋ค่ะฝั่งนี้ ส่วนสีแดงก็จะมี
บริษัทเพชร 75 ได้แต้ม
โบพี่ต๋องแล้วก็ เซตแรกสีไหนชนะ นั่นน่ะสิ
บริษัทเพชร 75ได้แต้ม
เซตแรกใครชนะ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
โอ้เราบอกให้เราจองที่ไว้ให้แต่หนีกลับบ้านแล้วหรือเปล่า
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
ใช่ครับ
ลูกออก อินาเปี๊ยะสดได้แต้มั
ขาวคร บดีเลยค่ะ ใช่ครับ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
พี่กลับก่อนนะ ฝากใจหน่อยนะ
บริษัทเพชร75ได้แต้ม ออก
ไงก็รักเขา <laughs> ขอบคุณมากนะอย่าทิ้งกันไปไหนนะคะทุกคนอยู่เอ็นดูแอดอย่างนี้นะแอดก็อยากทำงานอยากมีเพื่อนคุยแบบ เวลาเราทำงาน นี่น้องสลาวุธเอ็นดูเขาอยู่ เขานั่งข้างๆเรา
บริษัทเพชร 75ได้แต้มเกม
ทุกคนเลยแล้วเขาก็ทิ้งเราไว้เขาบอกว่าฝากจองที่ให้หน่อยนะครับแล้วน้องก็หนี
นักกีฬาเส้นหลังครับ
แอดมินฝั่งนู้นเพิ่งกลับมา
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม ลาย
ถามด้วยความใน
ลูกออกอินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
เวลาเสิร์ฟเอามือ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
แอดขาวครับผมว่า จริงเหรอ
ลูกออก
แอดขาว
บริษัทเพชรเจ็ดสีได้แต้ม
แอดว่าแอดไม่ขาวเกิน
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
พี่คุยได้เลย
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม บริษัทเพชร75ได้แต้ม
น่าจะ
ลูกออก
เปิดคือมัน
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
ไม่ได้เปิดให้ แบบโพสต์ด่าแอดก็มีทำไมใจร้ายจังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แอดก็รู้สึกแย่อยู่
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
ขอโทษด้วยนะ ติดตามเฟซแล้วขอบคุณนะคะ
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
บ้าง อย่าคิดแค่แอดคนเดียวนะทุกคน ช่วยกันทำงาน
บริษัทเพชร
อย่าคิดแค่แอดคนเดียวนะทุกคน ช่วยกัน ไปแซวเขาซินะชาเย็นอร่อยไหม
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
ก็จริงมานั่งสมาธิ ไม่ แกมาคนเดียวเดี๋ยวแกทำงานคนเดียวจริงชวนคุยได้นะนะเหงาเหมือนกันนะนะนะ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
แซวได้นะเขาเพิ่งกินชาละ เบอร์8พี่แกตึงมากครับเห็นภาพคู่แข่งเสื้อเหลืองเลยครับ แกแบบใส่ถุง
บริษัทเพชร 75ได้แต้ม
ดูแก4 ถึง 9ตรง
บริษัทเพชร75ได้แต้ม บริษัทเพชร75ได้แต้ม
ไอ้ว่าเตะ ถามว่าเจอไหม
บริษัทเพชร 75ได้แต้ม
ปลอดภัยหายห่วงเพราะนอนที่สอทอ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม อินาเปี๊ยะส สดได้แต้ม
ได้แล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
ไปแล้วแต่ก็ยัง
อินาเปี๊ยะสดได้แต้ม
ที่อบอุ่นนี่หมายถึงหุ่นกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ กดหัวใจส่งของขวัญนิดๆหน่อยๆให้แอดมินพอเป็นกำลังใจได้นะ
เสีย บริษัทเพชร75ได้แต้ม
กีฬานี้ชอบมากใช่ไหม
สัมผัสตาข่ายครับ
มีความมั่นใจครับ
เสีย บริษัทเพชร75ได้แต้ม หน้าขวาสัมผัสตาข่ายครับ
จริงๆใส่ว่าจะได้ อะไรยังไงเพราะว่า มี support
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
งานนี้มีพี่เก่งไม่ขนาดนั้นหรอก
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
ดูจากงานแล้วน่าจะตึงทุกคู่ตึงจริงค่ะเพราะว่าเป็น ตัวเก่งๆจริงๆ
บริษัทเพชร75ได้แต้ม
ผมมั่นใจแล้วมาก่อนครับเมือง9เมือง10 โมงเที่ยง ร้อนมาก
ลูกออก
มาดึกก็ไม่ไหว
บริษัทเพชร75ได้แต้มเกม ผลการแข่งขันในเซตไทรเบรกทีมบริษัทเพชร75ชนะด้วยคะแนน 15-13 สรุปผลการแข่งขัน บริษัทเพชร75ชนะอินาเปี๊ยะสด 2-1 เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ